กระสุนคลัสเตอร์หรือระเบิดลูกปรายคืออาวุธที่บรรจุระเบิดขนาดเล็กจำนวนมาก ไว้ภายในที่เรียกว่าลูกระเบิดย่อย เมื่อยิงออกไปไม่ว่าจะเครื่องบิน ปืนใหญ่หรือขีปนาวุธ หลักการทำงานคือการเพิ่มขอบเขตการทำลายล้างให้กว้างกว่า กระสุนปืนใหญ่แบบปกติที่ระเบิดณจุดตกกระทบเพียงจุดเดียว มันคือระเบิดแม่ที่บรรจุระเบิดลูกเล็ก ๆ ไว้ข้างใน วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อโจมตีเป้าหมายที่กระจายตัวเป็นพื้นที่กว้างๆ ไม่ได้รวมอยู่จุดเดียว เช่นกลุ่มทหาร ขบวนยานเกราะ หรือทำลายพื้นที่เป้าหมายอย่างลานบิน ปัญหาหลักคือกระจายมั่ว มันครอบคลุมพื้นที่กว้างมาก ทำให้ทั้งทหารและพลเรือนในบริเวณนั้น โดนลูกหลงไปด้วย เป็นกับดักในภายหลัง ระเบิดลูกเล็ก ๆจำนวนมากไม่ระเบิดทันที แต่จะตกค้างอยู่บนพื้นเมื่อมีคนไปเหยียบหรือสัมผัสก็จะระเบิดขึ้นมาทีหลัง เหมือนกับดักทำให้เป็นอันตรายต่อผู้คนไปอีกหลายปีหลังสงครามจบ ส่วนกรณีอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้กระสุนคลัสเตอร์ หรือ Convention on Cluster Munitions ซึ่งห้ามภาคีใช้งานผลิตหรือสะสมอาวุธชนิดนี้ นั้นไม่มีผลผูกพันต่อประเทศไทย เนื่องจากประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคี